สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็จะถ่ายร้านลงเยอะหน่อยนะครับ มาขายทุกทุกวันหยุดเลยนะครับ นอกจากวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะขายวันหยุด นะครับตะเลิกต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็จะมาเดินที่ตลาดกันเยอะนะครับ ก็ได้มาขายกันหลายร้านอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม บอนสีนะครับ ที่ร้านพี่กล้วยกันนะครับ มาอัปเดตราคานะครับ วันนี้เห็นแม่ค้าบอกว่าบอนสีมาใหม่นะครับ อยากให้ถ่ายลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับ รอบที่แล้วขายหมดเลยนะครับ วันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พี่กล้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์เก้าหก หนึ่งสามสี่หกเก้าเจ็ดสาม
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ add ไลน์ได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ จะเสียงเบานิดนึงนะครับ เนื่องจากเพราะผมก็ลืมเอาไมค์มา <laughs> ครับ เดี๋ยวให้แม่ค้าพูดดังๆก่อนนะครับ อ่า เริ่มต้นที่ อะไรก่อนครับ ต้นไหนก่อน จากราคาเบาๆก่อนนะครับ ยี่สิบบาทท่านผู้ชม สวยด้วยนะครับ ยี่สิบบาททุกต้นเลยนะครับ ก็คือพร้อมส่งเลยนะครับ ขายขายแล้วก็คือแพ็คตรงนี้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ได้เลย นี่นะครับไปรษณีย์ อยู่หน้าไปรษณีย์นะครับ <laughs> สะดวกสบายมากครับ อ่า เริ่มต้นที่ยี่สิบบาท เป็นมีชื่อหรือเป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้ค่ะส่วนมากเป็นลูกไม้
ลูกไม้ต้นไหนเป็นมีชื่อบ้างครับ
มีตัวนี้ค่ะ
ครับ พริกกับเกลือไหมครับตัวนี้
ที่กับเรือ
พริกกับเกลือนะครับ ต้นละยี่สิบบาท แล้วก็เป็นลูกไม้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ค่าส่งคิดยังไงครับ
ค่าส่งเมาเมาแปดสิบค่ะ
ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบบาทนะครับ ช่วงนี้ค่าส่งแพงนะครับ
บ้านทอง บ้านทองเอาเนี่ยต้นอะไร
เหมาเหมาแปดสิบบาทนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตาน้ำหน้าต่อเนี่ยตา
ยี่สิบบาททุกต้นเลยนะครับ ที่ผมถ่าย ใครสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ หรือจะให้แม่ค้าถ่ายดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็มาโซนนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมราคาดีมาก ห้าสิบบาททุกต้นไหมครับ
ค่ะ เป็นทั้งลูกไม้และไม้มีชื่อ
ห้าสิบ ครับ ต้นไหนเป็นมีชื่อบ้างครับ อุ๊ย อันนี้ลูกไม้เหรอครับพี่
ไม้
ลูกไม้สวยมากครับ
ลูกไม้มันจะสวยๆอันนี้จะเป็นนางฟ้า
สวย ตัวนี้สวยมาก
โตขึ้นจะสวย
ตัวนี้นางฟ้าใช่ไหมครับ
นางฟ้ากับลูกไม้
ลูกไม้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้นางฟ้า
อันนี้ อันนี้โตขึ้นก็จะสวย
สวยมากครับ ลูกไม้ ตัวนี้เหมือนมีชื่อเลยครับ
มีชื่อ อันนี้เพชรจรัสแสง
เพชรจรัสแสงนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
นี่โตขึ้นก็สวย
สวยมากครับ
อันนี้ก็สวยโตขึ้น
ห้าสิบบาททุกต้นเลยครับ ตัวนี้ก็ลูกไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะลูกไม้
ห้าสิบห้าสิบใครสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอมาเลยนะครับ
นี่ลูกไม้บอนกะ
อืมอันนี้สวยจังเลยครับนี่นะครับมีกาบด้วยครับ
อันนี้ก็เพชรจรัสแสงเหมือนกัน
เพชรจลาดแสงตัวนี้กัดสีสวยๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับ
ลูกไม้
ลูกไม้แต่ว่าใบเขาห่อนะครับ
ยังไม่กัดสีดี จะออกอมม่วง
ตัวนี้น่าจะอนาคตดีด้วยนะครับตัวนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับตัวนี้ก็มีสองสามต้นนะครับในหนึ่งกระถางนะครับ
ใช่
สวยมากๆเลยนะครับ เขียวๆก็สวยแล้วก็แดงๆก็สวย อ่าแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงครับโอ้อันนี้สวยจังเลยครับ
สี
อันนี้ก็สวยนะครับสวยแปลกมาก
เป็นใบม้วน
ใบขาวนี่อันนี้ถ้วยเป็นถ้วยเลยครับ อันนี้เป็นถ้วยๆเลยนะครับ อืมอันนี้ก็แปลกสวยแปลกครับ ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทราคาดีมากสวยมากๆเลย ฟอร์มตั้งแบบสวยๆเลยนะครับห้าสิบบาททั้งหมดเลยนะครับ
มีสี่ต้น
ตัวนี้มีสี่ต้นใครมาก่อนได้ก่อน ราคาดีมากห้าสิบบาท
ยังไม่กัดสีดี ถ้ากัดมันจะออกประมาณนี้
อ๋อถ้ากัดสีจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
จะจะออกเข้มกว่านี้อันนี้ยังกัดไม่เต็ม อันนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สวยนะพี่เนี่ยอันนี้สวยดี
เป็นใบห่อ
สวยดีอุ้ยอันนี้ก็สวยครับ
อันนี้ อันนี้เป็นพัทลุง
พัทลุงตับพัทลุงนะครับตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อไหมครับ
อันนี้นางวาลี
นางวาลีก็ห้าสิบใช่ไหมครับ อันนี้ก็สวย ตัวไหนมีชื่ออีกครับ
อันนี้สี สีเทพรักษ์
สีเทพารักษ์ ห้าสิบบาทนะครับ ด้านหลังมีชื่อไหมครับ
อันนี้จะเป็นลูกไม้
ลูกไม้แต่ว่าสีชมพูสวยมากครับ
ค่ะเป็นในกระดูกก็จะเป็น
ครับ
น้ำตาล
แปลกครับน่าเก็บมากตัวนี้ครับสวยมากห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับ ด้านหลังมีหมดยังครับต้นละห้าสิบบาท
เนี่ย เนี่ยค่ะยาว
ต้นละห้าสิบบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีชื่อใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้อันนี้มีชื่อค่ะอันนี้ก็นางวลี
มีชื่อ นางวาลี
อันนี้เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้ว
ลูกไม้ธาตุบางแก้วนะครับ
อันนี้ลูกไม้เจ้าปอ
อะไรนะครับ
ลูกไม้เจ้าปอแก้วค่ะ
ลูกไม้เจ้าปอแก้วนะครับตัวนี้
อันนี้ลายประครับ
สวยมาก
อันนี้ ดาวเหนือ
ดาวเหนือครับ
อันนี้ลูกไม้สวย
ลูกไม้อุ้ยอันนี้สวยนะครับ
ค่ะเป็นสีม่วง
สวยจังเลยครับสวยมาก
ว่าจะเก็บ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาเก็บ
อันนี้มีเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทโอ้โหสีสวยมากครับอันนี้ ตัวนี้เอามาโชว์ใช่ไหมครับ
โชว์แพ็คยาก
โชว์
ไม่คุ้มค่าเนี่ย
อันนี้นะไม่ได้ส่งนะครับต้นนี้สวยมากๆแล้วก็ใบใหญ่มากนะครับ ด้านบนมีลูกค้าเอาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่แล้ว
ด้านบนลูกค้าเอาแล้วนะครับร้านนี้ขายดีมากเมื่อวานนี้นะครับหมดเลยหมดร้าน
หมดร้านเหลือแต่ต้น
ขายหมดร้านนะครับ ขายดีมากๆเลยแล้วมาที่บอลมีชื่อนะครับ
ตรงนี้จะร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทโอ้ราคาดี
อันนี้ศิลานักปราชญ์
ศิลานักป่าหนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้สีกาญจนา
สีกาญจนาหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้ไออะไรนะพี่ปังบอก
อันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันค่ะ
อ่าถ้าใครสนใจ add ไลน์มาถามแม่ค้าได้นะครับตอนนี้แม่ค้าอาจจะลืมชื่อเดี๋ยวแม่ค้าหาชื่อให้นะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรสวยจังเลยครับหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมสวยมากเนี่ยไซส์นี้เขาขายกันแพงอยู่นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้อันนี้เป็นบอลกาบเอ่อ
บอลกาบ
อะไรนะลืมชื่อ ลืมชื่อ
ตัวนี้ลืมชื่อเดี๋ยวหาแม่ค้าหาชื่อให้นะครับใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะครับเป็นบอลกาบสวยๆเลยชายชนเท่าไหร่ครับ
ใช้ชุดห้าสิบ
ห้าสิบบาทโอราคาดีนะครับใครยังไม่มีชายชนเก็บได้เลยนะครับราคาดีมากห้าสิบบาททุกต้นไหมครับ
ค่ะ
ราคาห้าสิบบาททุกต้นนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ตัวนี้
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
โหห้าสิบบาท แล้วก็ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
นางแรกสด
นางลากสดเท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทโอ้รอกัดสีก็คือสวยเลยนะครับนางลากสดเมื่อก่อนไซส์นี้แบบแพงมากนะครับ
ค่ะ
แพงมากๆเลยตัวนี้
อันนี้พันดาว
พันดาวครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับถ้าเขากัดสีเต็มที่แล้วเขาจะเป็นจุดสีแดงสวยมากๆนะครับ
อันนี้ขุมทอง
ขุมทองครับขุมทองห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ อันนี้ ธาตุบางแก้วห้าสิบ
ธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะครับธาตุบางแก้วเขาจะมีหลายหน้าอันนี้หน้าชมพูนะครับห้าสิบบาทนะครับ แล้วมาที่ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ อะไรเนาะ
อับสรสวรรค์ไหม
อับสรสวรรค์
ครับ อับสรสวรรค์นะครับราคาเท่าไหร่ครับ
พวกนี้จะเป็นแปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับ
สองต้นห้าร้อยห้าสิบ
สองต้นร้อยห้าสิบราคาดีมากตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้พรหมพิมาน
พรหมพิมาน
มีสามต้น
มีสามต้นนะครับต้นที่หนึ่งนะครับต้นนี้สวยจังเลยครับ ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็สวยนะครับสวยทุกต้นเลยแปดสิบบาทสองต้นร้อยห้าสิบตัวนี้อับสรสวรรค์อีกต้นหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้ชมพูทวีป
ชมพูทวีปนะครับแปดสิบบาทครับ
อันนี้นางนางวิสาขา
อะไรนะครับ
นางวิสาขา
นางวิสาขะ นางวิสาขะ อันนี้ก็สวยนะครับ เหมือนเป็นบอนป้ายใช่ไหมครับ
ไป
เขาเริ่มป้ายแล้วนะครับ สวยมาก ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้มันมีสองสามพัน
มันมีสามสายพันธุ์ เหมือนตัวนี้เหมือนอัปสรสวรรค์ใช่ไหมครับคล้ายๆเนาะแต่ว่าว่ายังไม่ป้าย
ใช่ ยังไม่ป้ายก็เลยเป็นนางฟ้า
ครับนางฟ้าแล้วก็ตัวนี้
อันนี้ลืมชื่อแล้ว
แต่ตัวนี้รู้ชื่อไหมครับ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงโอ้ซื้อหนึ่งกระถางได้สามสายพันธุ์เลยนะครับต้นนี้คือคุ้มมากๆนะครับ ราคาแปดสิบบาทนะครับ อ่า แล้วมีอะไรอีกไหมครับพี่
อ๋อวันนี้เอามานิดเดียว
วันนี้เอามาแค่นี้นะครับ ใกล้จะหมดสวนแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานขายดีมาก ยอดขายถล่มทลายนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจต้นไม้ร้านพี่กล้วยนะครับ ก็สามารถ add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ อ่าพี่กล้วยนอกจากทาง add ไลน์แล้วมีช่องทางการติดต่อที่อะไรบ้างครับ มีเฟซมีเพจไหมครับ
มีเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook
อ่าภัทรพรบรรจง
ครับ
ค่ะแล้วก็ YouTube กล้วยตะลุยไม้สวน
ครับ ฝากติดตามพี่กล้วยด้วยนะครับ ช่องกล้วยตะลุย อ่า บอน
ไม้สวน
ไม้สวนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่กล้วยมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ